สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักและนักเรียนที่น่ารักของครูทุกท่านค่ะ นักเรียนคะวันนี้ครูจะพาทำขนมครกแฮมชีสค่ะ สูตรนี้ครูได้มาจากนักเรียนฝรั่งเศสนะคะ ที่เข้ามาเรียนกับครูแล้วเขาต้องการทำขนมครกแฮมชีสค่ะ เห็นใช่ไหมคะ ครูมีทั้งแฮมมีทั้งชีสและมีไส้กรอกแถมด้วยนะคะ เป็นไปตามนี้ค่ะนักเรียนคะส่วนผสมแป้งค่ะ ค่ะครูยาผสมคนให้นักเรียนดูเลยค่ะ ขึ้นมาบนเตาได้เลยค่ะ ส่วนผสมแป้งนะคะครูจะมีแป้งข้าวเจ้า2ถ้วย แป้งข้าวเหนียว3ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำกะทิ2ถ้วย น้ำปูนใส ครึ่งถ้วย และน้ำเดือดถ้วยครึ่งสำหรับวิธีผสมครูวางคลิปไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ ดูตามได้เลยค่ะ ส่วนผสมหน้าค่ะ ส่วนผสมหน้าครูจะมีหัวกะทิ2ถ้วยนะคะ น้ำตาลทราย1ถ้วย เกลือ1ช้อนชาค่ะ วิธีทำวิธีผสมครูวางคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็ว เปิดฝาได้เลยค่ะ ครูได้ตั้งไฟอ่อนๆไว้แล้วนะคะ เอาละค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ครูยาเช็ดขนมครกให้ หลุมขนมครกแห้งๆหน่อยค่ะ ค่ะเช็ดให้หลุมแห้งๆเอากระดาษ ช่วยซับก็ได้ เพราะว่าการที่หลุมขนมครกแห้งนี่นะคะ เป็นส่วนดีอย่างหนึ่งก็คือว่าจะทำให้ ก้นขนมครกของเรานะคะ ไม่เป็นหลุมอุกาบาตนะคะ ก้นขนมครกของเราจะได้สวย เพราะว่าเราจะไม่ทอดนะคะ เราใช้วิธีการอบ เอาละค่ะเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครูก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ครูก็จะทำการหยอดตัวขนมครกเลยค่ะ เป็นตัวแป้งที่ผสมไว้แล้วนะ ค่ะครูยาขอหน้าค่ะครูจะได้หยอดตามได้เลย ค่ะนักเรียนสังเกตนะคะ เวลาหยอดนะ เห็นไหมก็จะเห็นขอบนะคะครูโรยลงไปครูไม่ใส่มากนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมีหน้าเป็นแฮมชีสใช่ไหมคะครูก็โรยนิดเดียวเองค่ะ นะคะครูก็ไม่ใส่เข้าไปมาก เห็นไหมคะครูโรยนิดเดียวนะคะ ครูโรยตามครูยาไปเลยนะคะ เพราะว่าถาดขนมครกของครูที่ครู ได้ทำการวอร์มเอาไว้นี่นะคะเขา ร้อนแล้ว และก็ทำให้ ขอบขนมครกของเราค่ะนักเรียนสังเกตไหมขอบริมๆเนี่ยค่ะ นะคะ เขาเริ่ม เป็น ขอบขาวๆขึ้นมาแล้ว นักเรียนใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆค่อยๆทำ ค่ะทำขนมครกต้องเป็นคนที่ ไม่รีบร้อนค่ะ ต้องเป็นคนที่ใจเย็น จากนั้นนะคะนักเรียนจะเห็นไหมคะสังเกตดูนะคะเห็นไหมคะเนื้อขนมครกเขาเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ ที่ครูจะทำการ นะคะ ใส่ลงไปเลยนี่ค่ะ เราจะใส่เข้าไปพร้อมๆกันช่วยไหมคะครูยามีที่คีบช่วยกันค่ะครูจะใส่อันนี้เป็นแฮมกับชีสนะคะ ค่ะ แฮมกับชีสนะคะเห็นไหมคะ นี่เป็นแฮมนะแล้วครูก็ ใส่ชีสไปเลยอู้เด็กๆชอบเด็กคนไหนไม่ชอบทานขนมครกมาเจอตรงนี้นะ บอกเลยสุดยอด ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ครูยาเอาไส้กรอกค่ะ ครูยาไปทางนู้นเนาะ นี่ค่ะครูยาเอาไส้กรอกลงเนี่ยค่ะ กับ ชีสค่ะ ของครูจะเอาแฮมลง ให้เด็กๆมาดูนะ มาดูขนมครกไทยตอนนี้นะพัฒนาไปถึงนี่ละ ที่แรกครูก็งงๆนะครูเอ๊ะคนฝรั่งเศสเขาทำอะไรแปลกๆเขาซื้อมาเลยนะเรียนเชื่อไหมเขาซื้อมาจากซูเปอร์เลยนะคะ ครูก็งงๆนะ ครูแพงอะค่ะ เป็นคนแปลให้ นี่อันนี้ชีสเยอะ ครูแพงก็จัดการแปลภาษาให้ เขาก็จัดการเรียนและอร่อยจริงๆค่ะเป็นการพัฒนาขนมไทยไปอีกระดับหนึ่ง อันนี้ขออนุญาตค่ะครูยา ขอไส้กรอกกับ ไส้ <laughs> กรอกกับแฮม ไปพร้อมๆกันเลย ค่ะ จะใส่ผักหน่อยไหมคะ เราจะใส่แครอทก็ได้นะคะหรือเป็นผักนี่ครูยาเขาใส่ผักชีค่ะ ใส่ผักชี แหมตรงนี้นี่ชอบทานชีสยืดๆอะค่ะครูยา ชอบทานชีสเยอะๆ อันนี้ชีสน้อยอะ ชีสน้อยอะใส่ชีสเข้าไปอีกเยอะๆอะนี่เลย ถ้าให้สวยงามแล้วก็วางแครอทได้เนาะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆจะต้องชอบ เพิ่มชีส <laughs> นี่เด็กชอบครูก็ชอบค่ะ ค่ะ เอาล่ะ อีกเพียงอึดใจเดียวนะคะ นักเรียนก็จะได้ทาน ขนมครกแฮมชีสของครูแล้ว เป็นการก้าวไปพัฒนาไปอีกจุดหนึ่งของขนมไทยนะคะ ครูจะคุยกับอะไรกับนักเรียนดีล่ะตอนนี้ จะคุยเรื่องอะไรดีคะครูยา ขายหนังสือไหมขายหนังสืออ้าวหนังสือก็หมด หนังสือก็หมดเล่มหนึ่งก่อนเนาะ เล่มหนึ่งค่ะนักเรียนคะทำขนมครกแฮมชีสแต่ขายหนังสือไทย <laughs> เล่มที่หนึ่งค่ะ นะคะ เป็นเล่มมรดกที่ลิ้มรสได้ค่ะ เล่มที่สองเป็นของว่างค่ะ เล่มที่หนึ่งเป็นขนมไทยนะ เล่มที่สองเป็นของว่างไทยค่ะ เล่มที่หนึ่ง เล่มที่หนึ่งนักเรียนก็จองกันเยอะเลยครู ออกเล่มสอง ไม่ทันใครที่จองเล่มสองมานะคะไปมาพฤศจิกานะคะค่ะตอนนี้เอาเล่มที่หนึ่งไปก่อนเนาะเล่มที่หนึ่งครูยัง ทำให้ไม่ทันเลยอ่ะนักเรียนจองกันมาเยอะมากเลย ค่ะทีนี้ครูจะขอเพิ่มน้ำหน้าตัวหน้าเขาค่ะ เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะเริ่มหอมแล้วทีนี้ครูจะมาโรยหน้าเขานะคะ โรยหน้าเขาลงไปบนชีสนี่ค่ะเขาจะได้หวานหวานเค็มๆ ไม่งั้นเขาจะเค็มอย่างเดียวค่ะแฮมก็เค็มอะเนาะ แฮมก็เค็มแล้วก็ ไส้กรอกก็เค็มชีสก็เค็มเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องเอาความหวานแต่อันนี้เรามาโรยมาโรยทีหลังนะหลังจากที่จะได้ที่แล้วนะคะ เรามาโรยทีหลัง ปิดฝาอีกแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัว ควักกันขึ้นมาได้แล้วครูยาคะเราจะใส่จานสวยๆแบบสไตล์ ฝรั่งเศสไหม <laughs> แบบสไตล์ฝรั่งเศสหรือสไตล์ไทยๆดีคะ นี่ค่ะอันนี้ก็สวยนะครูยา อันนี้ก็น่ารัก อันนี้อุ้ยอันนี้ก็ยิ่งน่ารักใหญ่เลยค่ะจานใบนี้ ขอใบนี้ดีกว่าสวยมาก ได้จานแล้วจานใบนี้สวยมากค่ะครู ยาจะเป็นคนควักใช่ไหมคะปิดไฟค่ะปิดไฟเลย ค่ะขนมครกเรา เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละ น่าทานมากเลยค่ะ โอ้โหทับดอกไม้ครูเลย เอา <laughs> ที่รักไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เจตนาเลยค่ะเจตนาเลย ค่ะ ช่วยกันสอง อันช่วยกันค่ะ ปิดไฟแล้วเนาะโอ้น่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ สวยมากหอมมาก น่าทานมาก ต้องช่วยกันสองอันแล้วมั้งคะช้อนค่ะนั่นแหละค่ะ ทำไมถึงน่าทานอย่างนี้ ค่ะ เรียบร้อยค่ะขอถาดเลยค่ะ เอาละทีนี้แหละค่ะ ขอจานใบนี้ค่ะ จะได้ให้นักเรียน ชื่นชมไปพร้อมๆกับครูนะคะ นี่เห็นไหม เพียงชั่ว พริบตาเดียว นะคะเราก็ จะได้ขนมมาขนาดนี้แล้ว ค่ะ ครูขยับเข้ามาหน่อย ดอกไม้ครูอยากจะ ชิมให้นักเรียนดูจัง ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะครูอยากจะชิมให้นักเรียนดูจังเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ แป๊บเดียวเองพริบตาเดียวเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ ขนมครกแฮมชีสไส้กรอกด้วย นะคะเด็กๆคนไหนนะคะที่บอกว่าขนมครกเชยไม่เชยแล้วครูบอกให้เลยนะ นี่แหละค่ะชาวฝรั่งเศสบินมาจากฝรั่งเศสเลยนะคะเพื่อมาเรียนทำขนมครกแฮมชีสตัวนี้ค่ะ หวังว่านักเรียนคงจะสนุกและมีความสุขกับการทำขนมไปกับครูนะคะและพัฒนาขนมไทยของเรานะคะ ให้เป็นที่นิยม กับเด็กวัยรุ่นยุคใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย